อยู่ อยู่ไหมดึกดึกไหมดึกดึกอยู่ดึกดึกอยู่อ่าอยู่ เออ อ่า
สวัสดี ชาวนักตกปลาทุกคนนะครับผมวันนี้มาที่ไหนนะเวท
บึงบอระเพ็ดครับผม
บึงบอระเพ็ดครับวันนี้มาล่าชะโดเพราะว่าไอช่อนนี่มันหน้าหนาวมันไม่ค่อยกัดนะ
ใช่ครับลมแรงครับหาตัวยาก
เออลมมันแรง หาตัวยากแล้วก็ เปลี่ยนเนาะนะเวทนะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยว เอฟ ซี จะเบื่อเอาเราเปลี่ยนนะฮะวันนี้เราแบบ มาแบบเดือดๆเลยนะนะเวฟเนาะ
ครับผม
ดูดูดูประกอบคันอยู่ประกอบคันอยู่
เตรียมอุปกรณ์ครับผม
เตรียมอุปกรณ์ครับ อ่าเอากลับบ้านกี่ตัวเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด <laughs> อย่าเพิ่งพูดครับอย่าเพิ่งพูดพูดไม่ได้ฮะถ้าพูดนี่แบบ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
มันจิบประมาณ มันจิบประมาณมันจิบประมาณ <laughs> โอเคเราชมครับทุกคนขอเตรียมอุปกรณ์ก่อนเดี๋ยวลงเรือ เอาขึ้นเรือมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ เอชา อิฟ เราอยู่หัว น้ำหนักผมขึ้นแน่เลย <laughs> กำลังไปฮะ ตอนนี้มาบึงบอระเพ็ดนะครับผม ไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่าแต่เอาให้ได้เลยวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลย หน้าหนาวแล้วก่อนกลับบ้านปีใหม่ เรามาฉายโดก่อนนะ ฉะให้รู้เรื่องนั้นนาเวทนะ
ครับผม
อ่า พานาเวทมาไม่รู้ มันต้องดี <laughs> น้าเมวันนี้ไม่รู้ว่านาเวทจะเป็นยังไงนะ
อ่า
รอชมนะหมายแรกของเรา <laughs> ไม่แน่หรอกเนี่ยอย่างเงี้ย
อะไรแน่นอนไหม
อ่าใช่ มันอยู่ได้หมดใช่ไหมนะ เนี่ยไอ้เคถามน้าดูดิ มันจะได้สบายใจ เออ ตอนน้ามา มาครั้งแรกน้าก็ถามครั้งแรกไม่ได้ถามเอ้ยถามเลยนี่ว่ะ ถามเลย
ยังไม่มีตัวกัดเลยครับ
ฮะ
ยังไม่มีตัวกัดเลยครับ
ยังไม่มีเลยเหรอ
ครับผม
รอบก่อนแล้วนะเมื่อกี้น่ะ
รอบก่อนแล้วนะ
<laughs> วันนี้บึงบอระเพ็ดครับผม พานาเวทมาล่าไอโด ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะเฮ้ยต้องได้ดิพูด พูดไม่ดีพูดไม่ดี ต้องได้ต้องได้ ชมวิวฮะ รอบเกาะ สวย
ไปย้อนมาสามเที่ยว
ๆอ่า
แม่ไปได้ในร่องนั้นน่ะสามตัว
โอ้ เอาเอาลองนั้นแหละนะ
ขาเข้าไปกัด ขาออกมาก็กัด
อืม
เป็นร่อง
ใช่มันเป็นร่องแล้ว
มันเหมือนมันร่อง
แค่เนี้ย
มันบังคับให้กินน่ะ
อ่า มันมันมีมันมันมีน่าจะมีจุดนั้นโผล่ขึ้นมาจิบน้ำทีเดียวมั้งผมว่าเนาะ ขึ้นมาหายใจแถวนั้นอ่ะ
ร่อง
น้ำมาก็เพราะร่องนี้แหละถาม ไตอยู่ตอนนั้นอ่ะ มันวิ่งเข้ามากินจังชั่วอย่างเงี้ย <laughs> อยู่กลางร่องเลยเออ โบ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 เลยอ่ะเนี่ยเห็นไหมฟอง ขึ้นเนี่ยนะ ตีไปตกอย่างเงี้ยตกอันเนี้ย ตีงบุ๊บเลยอ่ะ ยุยเลยอ่ะ เออ มาเวทซ้ายขวาเลย บุ้ม เฮ้ยดัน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  อู้นี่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 โอ้โหเหี้ยอยู่ใต้นี่ โอ้โห วิ่งลูบเลยอ่ะ เห็นตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวไปกอดูนะฮะเดี๋ยวไปกอดูให้ ดันเลยอ่ะ โอ้โหตามเลยว่ะตามเหยื่อเราเลย เหยื่อไซอาก้า นี่แหละ โอ้โหเห็นตัวเลยว่ะน้ำใสๆบอกแล้ว ตึ๊บโอ้ยหามเลยหา กูก็นึกว่านี่ ทะลุได้ใช่ไหมนะ
ได้ไปยาวเลย
อุ้ย โอ้หลุด ช่อนว่ะ แม่งอยู่ไกลไกล ไม่ติดว่ะ นี่นาเวสโซโล่นะฮะ นาเวสโซโล่ดูดิ จะเป็นยังไง ผมกระทิงแดงมันดุเหลือเกิน
สามขวดแล้วนะ
ฮะ
สามขวดแล้วนะ
เออ
แต่อย่างเงี้ย
อุ้ยปุ๊บอุ้ย
โอ้โห
มันย้อน
อุ้ย
มันไม่โดนเอ๊ะเอาดิ
เมื่อกี้ไม่มีอาการอะไรเลยตุ่มเลย
ปุ๊บเลยใช่ไหม
เออ คลื่นก็ไม่เห็น
มันมามันมาดูดเลยไง
อุ้ยน้าซ้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวพันพันพันสายนะ ซ้ำซ้ำซ้ำ
อุ้ย
เปลี่ยนเหยื่อใหม่ดิ
ผมนะ
สองช็อตแล้วนะสองช็อตแล้วนะ
สวยว่ะ เจอแต่เรื่องแล้วเหรอ
ไม่โดนไม่โดน ที่เดิมที่เดิม
ขึ้นเลยเนี่ย
เออ
แม่งที่เดิม
หูสาย ฟัน เอามัน ไม่ไม่ใหญ่ว่ะ เห็นเห็นตัวอยู่ไม่ใหญ่เท่าไหร่
ใหญ่ใหญ่ เฮ้ยเอาสิ
ปึ้ง ไม่ตึง
ครับตัวท้าย
อุ๊บอยู่อยู่ อยู่ แล้วครับ แล้วครับ มา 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 เออ มา เออ เอาละครับ อยู่อยู่
อยู่ไหม
อยู่ไหมดึกดึกไหมดึกดึกอยู่ดึกดึกอยู่อ่าอยู่ เออ อ่า อ่า
โอ้
เออ
เย็ดดู เย็ดดู นี่ ไม่แห้วครับผม นี่เป็นไงเป็นไง สวยๆนะนะเวทนะ
ครับผม
สุดๆครับผม
พอได้ตึงมือเลย
พอได้ตึงพอได้ตึง ตรงไหนวะ เนี่ย บึ้มเหอะ จังหวะดันนี่ จังหวะดันดีวะ โอ้โหขึ้นกิ่งไม้ก่อนเฉยๆมึง ผมว่ามันต้องมาที่เดิมนะ เฮ้ยเอาไหม
ไม่โดนใจไม่โดน ยกยกขึ้นยกขึ้น
โอ้โห
เอาเลย
เชี่ยเอาไหม ดี เนี่ยดันอยู่เนี่ย มานี่ว่ะ นะเมื่อกี้มันแทงมานี่
มันแทงเข้าหัว
เออ ดันเลยวะ อืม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 เวทเวทโทรศัพท์เวทเอาโทรศัพท์เร็วเร็ว อืม อืมเร็วเร็วนี่นี่โทรศัพท์ในกระเป๋าเป๋ามึงเป๋ากูเป๋ากู เออ เรียบร้อย โอ้ย ยอมไหม อืม เดี๋ยวนะเอาเดี๋ยวนะก็ลึกอยู่ลึกอยู่ โอเค อ่า ตัวที่สอง ตัวที่สอง มาตอนเย็นฮะโอ้โหตัวนี้สวยตัวนี้สวยยาวเลยเวทยาวเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนับไปก่อน โอเคครับ อ่า เวท อ่าวันนี้ จัดสองแต้มนะครับนะอ่ะ เอารูปหน่อย
ใช่
ตัวนั้นแหละ
กูเปลี่ยนเหยื่อก่อนนะ
เวทเอาไปตัวเดียวดีกว่าไหมเองเอาปะ
เอาเอาไปเลย
โอโอเค
เยี่ยมย้ำ
อ่ะ ครับผม นะหันเลยนะ ลอกเกือบระเบิดว่าคายหมดเลยเว้ย ขนาดแค่นี้ก็ แค่นี้ สี่โลว่าไปแน่หรอก ลอกตัวนี้ อือขึ้นจิบอยู่ตรงนี้นะนะนะ ยังไง เฮ้ยเอาดิ ปึ้ม เอาอู้ นาเอง เอาทำไมมันจมอย่างนี้
ส่งหน่อย ไม่ได้ส่งเลย
หมาเอาดิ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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับผมตอนนี้ก็นารักกับ ไตแดง กับนาเวสครับดูครับ สีสวยไหม สวยโคตรสวยอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันด้วย ช่องเล็กๆกำลังจะเติบโต <laughs> ใช่ไหมนาเวส อ่าดูครับบรรยากาศสวยๆฮะ หันหันมาหาผมน่าจะมืดนะ เหมือนเหมือนคลื่นนะเวส อืม เหมือนคลื่นนะเหมือนตามเลยล่ะ สวัสดีครับ <laughs> กำลังกลับนะครับผมกำลังกลับ <laughs> สวย